จากที่พระเอกสามารถจัดการกับนายน้อยหูไปได้ ในตอนนี้ก็ทำให้ชื่อเสียงของพระเอกในนิกายฝ่ายนอก ก็ดังสนั่นไปทั่วบริเวณรอบๆเลยทีเดียวนะครับผม ในตอนนั้นเองพอทางด้านของนายน้อยลู่เสี่ยวหัว เขาก็จะเป็นคนที่ส่งมาเพื่อจัดการกับพระเอกอยู่แล้ว ในตอนนี้พอได้รับรู้ว่าคนที่เขาส่งไปเพื่อไปกำจัดพระเอกนั้น ถูกพระเอกจัดการสังหารไปหมดเลย ก็มีความตกใจไปมากกว่าเดิมนะครับผม แม้แต่กระทั่งนักสู้ปรมาจารย์ ห้าสิบสาม คน ยังไม่สามารถที่จะกำจัดพระเอกได้ ในตอนนี้พวกเขานั้นก็รู้ได้แล้วนะครับผมว่าในตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมานี้ ความแข็งแกร่งของเด็กหนุ่มคนนั้น เกรงว่าก็คงจะไม่ได้ต่ำไปกว่ายอดยุทธแน่ๆนะครับ ที่สามารถจัดการกับปรมาจารย์ ห้าสิบสาม คนได้ง่ายดายขนาดนี้ แต่ว่าผู้คุมกฎชิงเทียนเองก็ได้พูดบอกกับนายน้อยลู่เสี่ยวหูไป เรื่องนี้ไม่ต้องเป็นกังวลอยู่แล้ว ไม่ใช่เพราะว่าเด็กหนุ่มคนนั้นมันแข็งแกร่ง แต่ว่าคนของเขาที่ส่งไปมันอ่อนแอเกินไป ถ้าเกิดว่าพวกเขานั้นส่งคนเพื่อไปกำจัดมันมากกว่านี้ เกรงว่ามันก็คงจะไม่สามารถที่จะรับมือมันได้แน่ๆนะครับ ในตอนนี้ทางด้านของผู้คุมกฎชิงเทียน ก็เป็นคนที่แบบว่าอยู่ในการบงการของเท่าโซเจ้าอยู่แล้วนะครับ ตัวเขาเองก็เลยไม่ได้เกรงกลัวอะไรอยู่แล้วนะฮะในการกำจัดพระเอกในครั้งนี้ ถึงแม้ว่าพระเอกนั้นจะเป็นผู้ฝึกยุทธสามธาตุถ้าเกิดว่าเหล่าเท่าโซคนอื่นได้รับรู้แล้วล่ะก็ เกรงว่าจะต้องได้รับกลายเป็นศิษย์แน่ๆนะครับ ซึ่งในตอนนั้นเองพวกเขาก็จะกำจัดพระเอกมากยากมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม แต่ในตอนนี้พระเอกก็ได้ทำผิดกฎไปนะครับผม ในการสังหารเหล่าศิษย์สาวกในนิกายเดียวกัน มันก็มากพอในการที่พวกเขานั้นจะใช้กฎนี้ในการจำกัดพระเอกให้จงได้นะครับผม ซึ่งในตอนนั้นเองพอเขานั้นสามารถที่จะกำจัดพระเอกไปได้แล้ว เหล่านักโซคนอื่นก็จะไม่ได้มีอะไรมาเอาผิดพวกเขาได้เหมือนกัน ในตอนนี้เขานั้นก็ได้คิดว่าจะมุ่งเดินทางส่งเหล่าลูกน้องผู้คุมกฎของเขานะครับผม เพื่อไปทำการจัดการกับพระเอกให้จงได้นายน้อยลู่เสี่ยวหูในตอนนี้ก็ได้เสยะยิ้มขึ้นมานะครับผม ซึ่งมันก็เป็นโอกาสดีที่เขานั้นจะกำจัดพระเอกให้จงได้เหมือนกัน ส่วนทางด้านของแม่นางกูตูปิงหลันรวมถึงแม่นางช่วยอวีและก็แม่นางลู่ชวงนะครับ ในตอนนี้พอพวกเขาได้รับรู้ว่าพระเอกนั้นถูกลอบสังหาร คนที่เป็นห่วงพระเอกมากที่สุดในตอนนี้ จะเป็นทางด้านของพี่สาวลู่ชวงนะครับ ตัวเธอเองก็พอจะสามารถรับรู้อยู่แล้วว่า ก็คงจะต้องเป็นทางด้านของกลุ่มของเท่าโซเจ้า ส่งคนเพื่อไปกำจัดพระเอกแน่ๆนะครับ ตัวเธอในตอนนี้ก็คิดที่จะมุ่งเดินทางลงจากหุบเขา เพื่อไปต้อนรับพระเอกกลับขึ้นมาบนหุบเขา เพื่อความปลอดภัยในตัวพระเอกในตอนนี้นั่นเองนะครับ แต่ว่าทางด้านของแม่นางกูตู่ปิงหลันก็ได้บอกไปนะครับผม ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้พระเอกจะถูกลักลอบสังหาร แต่ว่าตัวเขานั้นก็ไม่ได้เป็นอะไรเลยแม้แต่น้อย แถมกระทั่งยังสามารถจัดการกับนายน้อยหัว ที่อยู่ในอันดับห้าของพยัคฆ์นั้น รวมถึงเหล่าศิษย์สาวกปรมาจารย์ประมาณ ห้าสิบ กว่าคน ในการโจมตีเพียงแค่กระบวนท่าเดียวเท่านั้น โดยที่เขานั้นไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรเลยแม้แต่น้อย ซึ่งในตอนนี้พวกเขาก็แสดงให้รับรู้ได้เลยว่า เด็กหนุ่มลูเซลโยผู้นั้นจะต้องแข็งแกร่งขึ้นมากๆแน่ๆนะครับ ในด้านความแข็งแกร่งที่สามารถจัดการกับปรมาจารย์มากมายได้ขนาดนี้ เกรงว่าคงจะไม่ได้ต่ำไปกว่าระดับยอดยุทธนั่นเองนะครับซึ่งถึงแม้ว่าพวกเขาจะมีสีหน้าที่ตกใจนะฮะแต่สุดท้ายก็รู้สึกทึ่งเหมือนกันในด้านความแข็งแกร่งของเพกก่อนที่พวกเขานั้นจะออกมาจากที่เมืองเทียนชิงนะครับก็มีความแข็งแกร่งอยู่เพียงแค่ระดับนักรบขั้นสี่ดาวเท่านั้นในตอนนี้บรรลุไปถึงระดับยอดยุทธแล้วนะครับก็เป็นเหตุผลที่ทำให้พวกเขาก็รู้สึกทึ่งไปมากกว่าเดิมนะครับในตอนนี้พี่สาวลู่อูชวงก็ยังเป็นกังวลอยู่ดีเกรงว่าคนพวกนั้นก็คงจะไม่ยอมในการลักลอบสังหารพระเอกให้จงได้แน่ๆนะครับแต่ว่าพี่สาวปิงหลันก็ได้บอกไปนะครับผมพวกเขาไม่สามารถลงจากหุบเขาเองได้ถึงแม้ว่าลงไปก็คงจะไม่สามารถช่วยอะไรได้มากนะครับทำได้เพียงแค่ต้องบอกเหล่าเฒ่าโซหรือว่าอาจารย์ของเขาให้ลงไปรับพระเอกมากลายเป็นศิษย์เองเท่านั้นนะฮะนั่นเองพวกเขาก็ต้องรีบมุ่งเดินทางไปบอกเหล่าอาจารย์ของพวกเขาเหมือนกันนะครับส่วนทางด้านของพระเอกในตอนนี้หลังจากที่เขานั้นนั่งพักดูดซับพลังเสริมความแข็งแกร่งในห้องพักนะครับในหลังจากที่สามารถปรุงโอสถจิตวิญญาณมาได้นะครับในตอนนี้ความแข็งแกร่งพลังจิตวิญญาณของเพกไปอยู่ในระดับขั้นปรมาจารย์ขั้นเก้าดาวแล้วความสามารถในระดับพลังยุทธของเขาก็อยู่ในระดับปรมาจารย์ขั้นเก้าดาวแล้วเหมือนกันนะครับในตอนนี้มันก็พอมากแล้วนะครับในการเลื่อนขั้นไปสู่ระดับยอดยุทธของเขาในตอนนี้ซึ่งทว่าพระเอกก็ยังไม่ได้ทำการเลื่อนขั้นไปอยู่ในระดับยอดยุทธแต่อย่างใดนะครับในตอนนี้มันก็มากพอแล้วในการดูดซับพลังปราณให้ได้มากกว่านี้การที่เขานั้นจะเลื่อนไปสู่ระดับยอดยุทธนะครับมันถึงจะมีฐานพลังที่เสถียรภาพมากยิ่งขึ้นกว่าปกตินั่นเองนะฮะแต่ว่าในตอนนั้นเองก็ดูเหมือนว่าพระเอกจะสามารถสัมผัสได้ถึงใครบางคนนะครับที่มุ่งเดินทางมาถึงที่ห้องพักของเขาแล้วซึ่งคนคนนี้พระเอกสามารถสัมผัสได้เลยนะครับว่าเขานั้นแข็งแกร่งมากๆแม้แต่ทางมาถึงที่หน้าประตูห้องพักของเขาเขาก็ยังไม่สามารถสัมผัสได้กลิ่นอายพลังได้เลยนะครับแต่ที่แน่ๆความแข็งแกร่งก็คงจะไม่ได้ต่ำไปกว่าระดับแม่ทัพอย่างแน่นอนนะครับซึ่งพระเอกเองก็ได้พูดถามไปว่าตัวท่านเป็นใครมาจากไหนมาที่นี่มาหาข้าเพื่ออะไรกันแน่โดยทางด้านของเท้าโซผู้นี้นะครับตัวเขานั้นก็ได้ปลดปล่อยแรงกดดันออกมาทำการกดร่างของเพกเอาไว้เพื่อวัดความแข็งแกร่งของเพกว่าพระเอกนั้นเป็นคนที่มีพรสวรรค์ความสามารถผู้ฝึกตนสามธาตุจริงๆหรือเปล่านะครับสมคำร่ำลือจริงๆหรือเปล่าทางด้านของพระเอกเองถึงแม้ว่าจะมีแรงกดดันที่กดทับตัวเขาไว้นะครับตัวเขานั้นก็ยังสามารถที่ยืนหยัดในการทนทานต้านทานมันเอาไว้ได้ทางด้านของท้าวโสทรงผู้นี้ก็พยายามที่จะใช้พลังแรงกดดันของเขามากยิ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับตามระดับความแข็งแกร่งเพื่อวัดความสามารถของพระเอกว่าอยู่ในระดับใดนั่นเองนะครับจนมาอยู่ในระดับปรมาจารย์ขั้นที่เจ็ดดาวแล้วนะครับแต่พระเอกก็ยังสามารถทนทานได้ตัวเขาก็พยายามที่จะเพิ่มความแข็งแกร่งของเขาแรงกดดันของเขาให้ได้มากยิ่งขึ้นนะครับแต่สุดท้ายก็จะมีเฒ่าโสสาวผู้นึงได้มาหยุดเข้าไว้นะครับแถมก็ยังได้ตะโกนด่าเฒ่าโสส่งไปอีกว่า ตัวเจ้ามาที่ห้องพักนี้เพื่อมารังแกเด็กน้อยเท่านั้นอย่างนั้นหรอตัวเจ้าช่างไร้ยางอายยิ่งนักแต่ว่าทางด้านของท่านโสทงก็ต้องรีบตอบกลับไปนะครับว่าตัวเขาก็อยากจะวัดความสามารถของเด็กหนุ่มผู้นี้เท่านั้นไม่ได้มีเจตนาที่จะมาทำร้ายแต่อย่างใดนะครับโดยท่านผู้โสที่มาอีกหนึ่งคนนะครับจะเป็นทางด้านของท่านโสเซียนะครับจะเป็นท่านโสฝ่ายในของนิกายอวิญญาณอีกหนึ่งคนเหมือนกันนะครับหลังจากที่ได้รับรู้ข่าวว่ามีผู้ฝึกยุทธสามธาตุในการเข้าร่วมที่นิกายมาและก็ยังไม่ได้รับใครกลายเป็นอาจารย์ของเขานะครับพวกเขาทั้งสองก็เลยต้องรีบมุ่งเดินทางมายังสถานที่นี้เพื่อมารับพระเอกกลายเป็นศิษย์โดยตรงของพวกเขาและก็ไม่ได้อยากที่จะบอกเหล่าศิษย์สาวกคนอื่นอีกด้วยนะครับผมซึ่งก็เป็นแผนการของพวกเขาที่อยากจะได้รับพระเอกกลายเป็นศิษย์โดยตรงนะครับโดยที่ไม่ได้มีเหล่าทั้งโสคนอื่นๆมาแย่งพวกเขาไปนั่นเองนะฮะแต่ก็เห็นว่าในตอนนี้ทั้งสองก็จะได้เป็นคู่แข่งกันแล้วนะครับทางด้านของท้าวโสซงก็เลยได้พูดบอกกับพระเอกไปในตอนนี้ตัวเจ้าข้ารับรู้ได้แล้วว่าเจ้าเป็นอันตรายมากๆมีคนลักลอบโจมตีเจ้าตัวเจ้าเป็นผู้ฝึกยุทธสามธาตุถ้าเกิดว่าขึ้นไปยังหุบเขากับข้ากลายเป็นศิษย์ของข้าแล้วล่ะก็จะไม่มีใครสามารถที่ทำอะไรเจ้าได้และเจ้าในตอนนี้ข้าก็รู้ว่าเป็นผู้ฝึกยุทธธาตุดินและก็ธาตุลมข้าเป็นผู้ฝึกยุทธธาตุดินเหมือนกันจะสามารถทำให้เจ้านั้นกลายเป็นผู้ฝึกยุทธธาตุดินอย่างมีประสิทธิภาพแน่ๆรวมถึงเคล็ดลับวิชาเงาล่องแสงประจำนิกายข้าจะหามันมาให้เจ้าให้ได้เหมือนกันซึ่งก็จะเป็นคำที่แบบว่าพยายามที่จะให้พระเอกรับเขากลายเป็นศิษย์นะครับเป็นคำพูดที่แบบว่าพยายามที่จะพูดให้ได้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับแต่ว่าทางด้านของท่านโซเซียตัวเธอนั้นก็ไม่ได้ยอมเหมือนกันแถมก็ยังได้พูดบอกกับพระเอกไปอีกว่าถึงแม้ว่าข้านั้นจะเป็นผู้ฝึกยุทธธาตุไม้ไม่ได้มีธาตุที่เจ้านั้นต้องการที่จะช่วยให้เจ้าฝึกฝนแต่ข้าก็สามารถกลายเป็นอาจารย์ที่ดีของเจ้าได้เคล็ดลับวิชาท่าเงาลองแสงธาตุลมที่เจ้านั้นต้องการข้าก็สามารถหามาให้เจ้าได้เหมือนกันส่วนเรื่องที่ข้ามาหาเจ้าในวันนี้ก็เพราะว่าลู่อูซวงที่เป็นลูกศิษย์ของข้าตัวเธอคิดถึงเจ้ามากๆและก็อยากที่จะพบเจอเจ้ามากในตอนนี้ข้ามาที่นี่เพื่อที่จะมาพาเจ้านั้นขึ้นไปบนหุบเขาและก็ไปเจอเธอโดยตรงเท่านั้นซึ่งก็พยายามจะพูดถึงเรื่องพี่สาวลู่อูชวงให้พระเอกนั้นแบบว่าอยากขึ้นไปกับเธอนะครับแต่สุดท้ายแล้วในตอนนั้นเองทั้งสองก็ยังไม่ได้รับการยืนยันจากพระเอกนะครับก็ยังมีทั้งโซอาวีก็ได้มาหยุดทั้งสองเอาไว้พวกเจ้ามาที่นี่ดึกดื่นมาที่นี่ทำไมกันแน่การที่จะได้รับใครเป็นศิษย์หนึ่งคนนั้นมันไม่ได้ง่ายอย่างที่พวกเจ้าคิดจะต้องไปที่การประชุมประจำเหล่าพระโสต่างๆเพื่อให้เด็กหนุ่มคนนี้คัดเลือกอาจารย์เองเท่านั้นจะมีทั้งโสทั้งสิบคนให้เด็กหนุ่มคนนี้ได้เลือกเขานั้นสามารถเลือกตามที่ตนเองนั้นต้องการได้อยู่แล้วทางด้านของท้าวโสอวีเองก็มีความมั่นใจอยู่แล้วนะครับเพราะเขานั้นได้เจอกับพระเอกมาก่อนทำข้อตกลงกับพระเอกไว้ก่อนอยู่แล้วก็ยังมีความมั่นใจว่าพระเอกจะไม่หักหลังเขานะครับและก็จะได้แบบว่ากราบไหว้เขานั้นเป็นอาจารย์เหมือนเดิมนะครับสุดท้ายแล้วท่านอุโสทรงรวมถึงท่านโซเซีย ก็ถึงแม้ว่าท่านอาวุโสอวีนั้นจะไม่ได้มีความแข็งแกร่งเท่ากับพวกเขานะครับแต่ละว่าท่านอาวุโสอวีนั้นเป็นถึงศิษย์พี่ของเจ้านิกายนะครับตัวพวกเขาเองก็เลยไม่สามารถที่จะทำอะไรได้มากนะครับผมถึงแม้ว่าความแข็งแกร่งของพวกเขานั้นจะเหนือกว่าแต่สุดท้ายแล้วทางด้านของยศถาบรรดาศักดิ์ของท่านโสอวีมันก็ยังสูงกว่าพวกเขาอยู่ดีนะครับแม้แต่กระทั่งเจ้านิกายก็ยังยอมรับนับถือท่านโสอวีผู้นี้เหมือนกันถ้าแล้วพวกเขานั้นก็ทำได้เพียงแค่ขอตัวลาออกไปจากสถานที่แห่งนี้เหมือนกันไว้ค่อยทำตามกฎของนิกายนะครับเรียกท่านโสทุกคนมาประชุมและก็ให้พระเอกคัดเลือกอาจารย์เองโดยตรงนั่นเองนี่ฮะก่อนที่พวกเขานั้นจะได้มุ่งเดินทางออกไปจากสถานที่แห่งนี้เหมือนกันแต่ก็ยังมีเสียงของท่านโสทุกคนได้พูดกับพระเอกเหมือนเดิมนะครับผมถ้าเกิดว่าพระเอกกล่าวว่าเขาเป็นอาจารย์แล้วล่ะก็พวกเขาก็จะทำตามสิ่งที่พระเอกนั้นต้องการได้อย่างแน่นอนนะครับก็ยังมีสิ่งมาล่อตาล่อใจพระเอกอยู่ดีนะฮะแต่ว่าก็ยังมีทางด้านของท่านโสอวีนะครับก็ยังได้ขู่กับพระเอกไปตัวเจ้าจะต้องยอมรับในข้อตกลงของพวกเราที่ได้ตกลงกันเอาไว้เท่านั้นถ้าเกิดว่าเจ้าไม่ยอมกราบไหว้ข้าเป็นอาจารย์แล้วล่ะก็ข้าจะทำทุกวิถีทางในการขับไล่เจ้าออกจากนิกายอวินอย่างเหมือนกันซึ่งก็พยายามขู่พระเอกไปด้วยฮะซึ่งทางด้านของในตอนนี้หลังจากที่เรารับโซไปจนหมดแล้วนะครับก็จะมีทางด้านของเหล่าศิษย์สาวกจากล้านแปดศูนย์หกนะครับนายน้อยห่วงและก็เหล่าศิษย์คนอื่นๆนะครับในตอนนี้พวกเขาที่ได้แอบอยู่ข้างนอกพวกเขานั้นก็รู้สึกทึ่งเหมือนกันไม่คิดเลยว่าในด้านความแข็งแกร่งของเพกในตอนนี้จะมีเหล่าเท่าโสใจจากนิกายอวินยางมาที่นี่เพื่อมาให้ขอกลายเป็นศิษย์โดยตรงของพวกเขานะครับถือได้เลยว่าเป็นเรื่องที่โชคดีจริงๆแม้แต่กระทั่งพวกเขาคงไม่มีโอกาสนั้นแน่ๆนะครับแต่สุดท้ายพวกเขาก็ได้บอกกับเพกไปถ้าเกิดว่าเจ้ากลายเป็นศิษย์สายตรงแล้วล่ะก็อย่าลืมพวกเรานะซึ่งก็ไม่ได้เป็นการพูดจริงจังอะไรนะครับเป็นการพูดหยอกล้อกับพระเอกเล่นๆไปเท่านั้นนะครับก่อนที่พวกเขานั้นก็จะได้แยกย้ายกันไปพักผ่อนเหมือนกันแต่ดูเหมือนว่าหลังจากที่รุ่งเช้าวันใหม่นะครับมันก็จะมีเสียงตะโกนของใครบางคนได้เรียกพระเอกออกมาจากห้องพักนะครับโดยพวกเขาก็จะเป็นผู้คุมกฎของนิกายอวินอย่างนะครับผมนำทัพโดยนายน้อยวันเจียความแข็งแกร่งของเขาก็อยู่ในระดับขั้นยอดยุทธขั้นที่สามแล้วนะครับรวมถึงเหล่าศิษย์สาวกลูกน้องของเขาอีกยี่สิบกว่าคนมุ่งเดินทางมายังสถานที่นี้เพื่อมาเอาผิดพระเอกนั่นเองนะครับโดยเขาก็ได้ตะโกนบอกกับพระเอกไปว่าในก่อนหน้านี้เจ้าได้ทำการจัดการฆ่าเหล่าศิษย์สาวกในนิกายอวินหยางซึ่งก็ถือได้เลยว่าเป็นการผิดกฎของนิกายเจ้าจะต้องรีบออกมารับโทษและก็ต้องไปกับพวกเราเท่านั้นทางด้านของพระเอกในตอนนี้ที่ได้ยินแล้วนะครับมันก็จะมีแบบว่าสหายของเขานะครับรีบมุ่งเดินทางมาหาพระเอกพวกเขานั้นก็ได้บอกให้พระเอกนั้นรีบหนีออกไปจากสถานที่นี้ซะเพราะถ้าเกิดว่าถูกเหล่าผู้คุมกฎพวกนั้นจับตัวไปแล้วล่ะก็เกรงว่าอาจจะถูกโจมตีซ้อมเละเทะสาหัสแน่ๆนะครับพวกเขาก็จะออกไปรับหน้าแทนพระเอกเองแม้แต่ทางทางด้านของพระเอกก็รู้สึกซาบซึ้งน้ำใจของทั้งสี่คนเลยก็ว่าได้นะครับตัวเขามายังสถานที่นี้ถือได้เลยว่าพบสหายที่ดีเลยจริงๆนะครับแต่สุดท้ายพระเอกก็ได้พูดบอกกับพวกเขาไป เรื่องแค่นี้ไม่จำเป็นที่จะต้องกังวลหรอกเดี๋ยวข้าจะออกไปเจอกับคนพวกนั้นเองและพวกเจ้าสามารถตามมาดูความสนุกได้เลยก่อนที่พระเอกนั้นจะได้มุ่งเดินทางออกจากห้องพักของเขาไปเหมือนกันนะครับแทงทางด้านของนายน้อยวนเจียที่ได้มาเจอกับพระเอกแล้วเป็นเพียงแค่เด็กหนุ่มอายุเพียงแค่สิบเจ็ดปีเท่านั้นแต่สามารถจัดการกับนายน้อยหูที่อยู่ในระดับขั้นปรมาจารย์ขั้นที่ห้าได้ตัวเขานั้นก็รับรู้ได้เลยว่าเด็กหนุ่มคนนี้มีความแข็งแกร่งเลยจริงๆนะครับแถมก็ยังเป็นผู้ฝึกยุทธสามธาตุแต่ถึงแม้ว่าจะเป็นเช่นนั้นก็ตามนะครับตัวเขามีความแข็งแกร่งอยู่ในระดับยอดยุทธถึงแม้ว่าเด็กหนุ่มผู้นี้จะเป็นผู้ฝึกยุทธสามธาตุความแข็งแกร่งของเขาที่เหนือกว่ายังไงเขาก็สามารถที่จะเอาชนะพระเอกได้อยู่ดีนะครับในตอนนี้ก็มีความมั่นใจได้เลยว่าคนที่ส่งเข้ามาถ้าเกิดว่าเขานั้นสามารถทำภารกิจสำเร็จได้ในครั้งนี้สามารถจัดการกับพระเอกได้ก็อาจจะได้กลายเป็นศิษย์สายในโดยตรงกับทำโสเจ้าได้เหมือนกันนะครับในตอนนี้เอกก็เลยได้พูดบอกกับพระเอกไปตัวเจ้าทำผิดกฎของนิกายสังหารเหล่าศิษย์สาวกในนิกายเดียวกันเจ้าจะต้องถูกลงโทษเท่านั้นทางด้านของเพกก็ได้พูดสวนกลับไปในด้านความแข็งแกร่งของเจ้าเพียงแค่รับยอดยุทธขั้นที่สามเจ้าไม่มีสิทธิ์ที่จะมาพูดกับข้าเช่นนี้ถ้าเกิดว่าเจ้าเก่งจริงๆข้าก็เจ้าก็จับตัวข้าไปให้ได้สิเป็นเหตุผลที่ทำให้ทางด้านของนายน้อยวันเจียก็มีความโกรธแค้นพระเอกเป็นอย่างมากทำตัวอวดดียิ่งนักตัวเขานั้นก็ได้ระเบิดพลังของเขามาจะเป็นผู้ฝึกยุทธธาตุดินนะครับทำการพุ่งเข้าโจมตีพระเอกเข้าไปแบบรัวๆนะครับผมแต่ถึงแม้ว่าตัวเขานั้นจะพุ่งเข้าโจมตีพระเอกไปก็ตามนะครับในด้านความแข็งแกร่งของพระเอกนั้นก็แข็งแกร่งเป็นอย่างมากนะครับถึงแม้ว่าเขานั้นจะสามารถจัดการเพียงแค่กระบวนท่าเดียวในการสังหารยอดยุทธระดับสามผู้ดีได้แต่เขานั้นก็ยังไม่อยากที่จะเปิดเผยความแข็งแกร่งทั้งหมดของเขานะครับก็อาจจะทำให้แบบว่าเป็นเรื่องที่ลำบากในการใช้ชีวิตของเขาในอนาคตได้เหมือนกันในตอนนี้เองพระเอกก็ทำได้เพียงแค่เปิดใช้รูปแบบเกราะของเขานะครับเป็นเกราะฟ้าคามทำการป้องกันการโจมตีนั้นเอาไว้ซึ่งก็สามารถต้านทานการโจมตีได้แบบชิวๆนะครับแม้แต่กระทั่งนายน้อยวนเจียรวมถึงคนอื่นที่เห็นการต่อสู้พวกเขานั้นก็รู้สึกทึ่งเป็นอย่างมากในด้านความแข็งแกร่งของพระเอกที่เปิดเผยออกมาในตอนนี้เป็นอยู่ในระดับปรมาจารย์ขั้นที่เก้าแต่สามารถต้านทานการโจมตียอดยุทธระดับสามได้ง่ายดายขนาดนี้นะครับก็เลยมีเสียงพูดชินนินทากันไปตามๆกันนะครับจนทางด้านของนายน้อยวนเจียที่ได้ยินแบบว่าแบบนี้แล้วนะครับตัวเขาก็เลยแบบว่ารู้สึกโกรธพระเอกมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมเหมือนกับว่าตัวเองจะเสียหน้านะครับความแข็งแกร่งยอดยุทธไม่สามารถจัดการกับปรมาจารย์ได้นะครับเขาก็เลยได้เบิดระเบิดพลังที่แข็งแกร่งออกมานะครับเป็นเคล็ดลับวิชาเอาจริงนะครับโดยการใช้วิชากระบี่ของเขาในการฟาดฟันพระเอกเขาไปแบบรัวๆนะครับแต่ว่าพระเอกนั้นก็ยังสามารถใช้เคล็ดลับวิชาธาตุลมของเขาสามารถหลบการโจมตีได้แบบชิวๆนะครับแถมก็ยังพูดยิ้มเยาะเย้ยนายน้อยวนเจียปีกว่าความแข็งแกร่งของเจ้าเพียงแค่นี้ยังช้าเกินไปที่จะสามารถจัดการกับข้าได้ นายน้อยเวินเจียก็ถึงกับบ้าคลั่งระเบิดพลังโจมตีเข้าใส่พระเอกไปแบบรัวนะครับสุดท้ายแล้วก็สามารถหลบการโจมตีได้แบบเฉียบๆนะครับสำหรับพระเอกของเราแถมก็ยังพูดกล่าวเยาะเย้ยนายน้อยเวินเจียไปแบบรัวจนนายน้อยเวินเจียในตอนนี้ก็ถึงกับเลือดขึ้นหน้าไม่สามารถควบคุมตัวเองได้อีกต่อไปนะครับผมตัวเขาทำการเปิดใช้รูปแบบวิชาดาบของเขาเป็นเคล็ดลับวิชาดาบท่าไม้ตายนะครับที่สามารถจัดการกับศัตรูมาได้มากมายนะฮะในตอนนี้ก็ได้พุ่งเข้าโจมตีพระเอกเข้าไปอีกครั้งแต่ว่าทางด้านของพระเอกก็ไม่หลบการโจมตีนั้นแต่อย่างใดนะครับตัวเขานั้นก็ได้ทำการพุ่งเข้าไปด้วยการโจมตีสวนเป็นเคล็ดลับวิชาธาตุดินของเขาฝ่ามือทำลายภูผาซึ่งก็จะเป็นฝ่ามือเจาะทะลุเกาะนะครับเคล็ดลับวิชาธาตุเหลืองระดับสูงเนี่ยในตอนนี้เข้าปะทะพลังการโจมตีกับนายน้อยเวินเจียไปโดยดาบของนายน้อยเวินเจียไม่สามารถเจาะทะลุการโจมตีของพระเอกได้ในตอนนี้เองตัวเขาก็ได้ถูกพระเอกโจมตีเข้าไปแบบเต็มๆแม้แต่กระทั่งดาบที่โจมตีมาก็ถึงกับหักแตกสลายออกไปเลยทีเดียวนะครับก่อนที่ฝ่ามือของพระเอกจะพุ่งเข้าทะลุกลางหน้าอกของเขาจนเขาก็ลอยกระเด็นไปติดฝาผนังเรียกได้เลยว่าบาดเจ็บสาหัสหนักมากในตอนนี้นะครับจึงทำให้ทางด้านของนายน้อยเวินเจียก็ไม่ได้ยอมพ่ายแพ้ต่อพระเอกแต่อย่างใดนะครับถึงแม้ว่าเขานั้นจะได้รับบาดเจ็บหนักในตอนนี้แต่สุดท้ายก็คงจะต้องจัดการฆ่าพระเอกให้จงได้ก็พยายามที่จะเรียกเหล่าลูกน้องของเขาอีกประมาณยี่สิบกว่าคนในการล้อมรอบพระเอกเอาไว้จนพระเอกก็ถึงกับพูดกลับไปเลยว่าแม้แต่กระทั่งเจ้านั้นจะกำลังจะตายขนาดนี้ยังคิดที่จะต่อต้านข้าข้าก็ยังบอกแล้วว่าความแข็งแกร่งของเจ้าแค่นี้ยังไม่มีดีมากพอในการมาโอ้อวดต่อหน้าข้าอีกต่อไปก่อนที่พระเอกจะได้พุ่งเข้าไปอีกครั้งนะครับด้วยความเร็วสูงใช้เคล็ดลับช้ำหมัดเพิ่งของเขาในการซัดเข้าใส่นายน้อยเวินเจียแบบเต็มๆนะครับสุดท้ายแล้วนายน้อยเวินเจียก็ไม่สามารถต้านทานการโจมตีของพระเอกได้อีกต่อไปตัวเขาก็ได้ตายลงไปในการโจมตีนั้นเลยก็ว่าได้นะครับในตอนเอกทางด้านของเหล่าผู้คนที่ได้ชมสนามการประลองในตอนนี้พวกเขาก็มีสีหน้าที่ตกใจไปมากกว่าเดิมในตอนนี้ไม่คิดเลยว่าแม้แต่ทางยอดยุทธระดับสามผู้คุมกฎก็ถูกพระเอกจัดการเพียงแค่กระบวนท่าเดียวเท่านั้นถือได้เลยว่าเด็กหนุ่มคนนี้ช่างเป็นคนที่โหดเหี้ยมโหดร้ายทารุณอำมหิตเลยจริงๆนะครับก็แบบว่าไม่มีใครกล้าที่จะคิดที่จะแบบหาเรื่องพระเอกอีกต่อไปเลยก็ว่าได้นะครับแต่ถ้าว่าใน อี พี นี้ part นี้ก็จบกันไปก่อนนะครับสำหรับ part ที่ หกสิบ แล้วนะครับทุกคนดำเนินมาถึง หกสิบ อี พี แล้วเนี่ยสำหรับ part หน้า อี พี หน้าตอนหน้าเดี๋ยวรีมาต่อทุกคนได้ดูต่อแล้วละกันนะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับใครก็สนับสนุนมาโดยตลอดก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ